แตนแต่แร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 น
สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook เดี๋ยวเราจะมาดูลอบตัวใหญ่ที่เราใส่ปันก่อน นะ วันนี้มีผู้ช่วยด้วย ผู้ช่วยกล้อง เราก็จะลงทางนี้เพราะตรงนั้นมันลึก จะมีอะไรถูกไหม สักหนึ่งตัว
นู่นครับคุณ ตรงจุดสีเหลืองๆนะครับ
นัวไอ้โปรเตรเนง
จังหวะนี้ครับ
นัวอะไร
ถูกปลาดุกครับ
โปรเตรเนงนัวอะไร <laughs> เราเนิกมวยเทียบอะไร เราเนิกทม ถูกไหม ถูกปลาดุกตัวหนึ่งกับเต่าอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้ยแต่เชอรี่ถูกเยอะ
กับเต่าครับ อันนี้คือระเบิดที่ไปเก็บเรามาแล้วครับ
มาแล้ว
นี่ครับ เต่าครับ
ไหน สวัสดีเพื่อนๆมาดู ได้เต่าอีกแล้ว บ้า ปลาดุกอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ไอตัวนี้ บ้าเต่านี่ทำไมมันเยอะแท้ วันก่อนใส่ก็ได้ตั้ง4ตัวแล้ว4ตัวเราก็ปล่อย ปลาก็จะตัวขนาดนี้ ชึบ มีผู้กล้องมีผู้ช่วยกล้องด้วย ไหนดูสิ ได้ปลาดุก2ตัวได้เต่าอีกแล้ว1ตัวตัวใหญ่ด้วยเต่า เห็นไหมนั่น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 ตัวใหญ่ปลาดุก2ตัว ส่วนไอ้ตัวนี้ ทำงานมันอย่างนี้ไม่มีอะไรถูกเลยถูกแต่เชอรี่ แต่ไอ้ตัวนี้ ถูกกุ้งสีสวย แต่ว่าได้น้อย เราใส่2วันใส่วันก่อน นี่นะ ไอ้ตัวนี้ จะต้องทำงาใหม่พัฒนาใหม่ตัวนี้ ไม่มีอะไรโดนเลยเราคิดว่าน่าจะมีปลาขาวใหญ่ๆที่จริงมันไม่อยู่ถูกกุ้งตัวหนึ่ง2ตัว3ตัวแต่ตัวนี้ถูกกุ้งหลายตัวอยู่ เอาละฮะ นี่คือกรณีศึกษาของเราขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆจงโชคดี ทั่วหน้าถึงตากันเอาแค่นี้ก่อนแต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 ่แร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 น ยกลอบใหญ่จ้า